วอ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 ไอนี่ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมรายงานตัวแล้วคุณผู้ชมขากำลังฝึกภาษาจีนอยู่เลยวอไอนี่ฉันรักเธอฝึกไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเปิดประเทศรวมไปถึงประเทศจีนเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวที่เมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมสิ่งที่สำคัญมากๆเรามาดูกันดีกว่าในส่วนของศิลปินดารานักแสดงนะคะของจีนเนี่ยเขามาเที่ยวเมืองไทยกันหลากหลายคนเลย Welcome to Thailand มาดูกันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะว่าเจ็ดศิลปินดารานักแสดงของประเทศจีนเนี่ยนะมีใครบ้างที่มาเที่ยวเมืองไทยค่ะเดี๋ยวจดชื่อก่อนนะคุณผู้ชมเริ่มต้นกันที่คนแรกเลยนะคะในส่วนของคุณหยางหยางค่ะหยางหยางน่ารักมากๆเลยมาเที่ยวเมืองไทยและเป็นอะไรที่หลายๆคนบอกว่าชื่นชอบหลายๆคนหลงรักหยางหยางมากๆหยางหยางเป็นอีกหนึ่งคนนะคุณผู้ชมที่เขามาเที่ยวแล้วก็รู้สึกว่าโอ้เมืองไทยมีอะไรน่าเที่ยวเยอะเมืองไทยมีอะไรที่น่าค้นหามากมายค่ะทำให้เราอยากเนี่ยกลับไปดูผลงานนะหลากหลายผลงานของหยางหยางเลยค่ะไปคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมคนต่อไปคนนี้เนี่ยนั่นก็คือในส่วนของชายจีคุณนะคะในส่วนของคนนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่เที่ยวแล้วสนุกเที่ยวแล้วรู้สึกว่าอยากมาเมืองไทยเมืองไทยเป็นอะไรที่น่าเที่ยวมากๆ Welcome to Thailand นะคะเล็กซี่อาจจะพูดภาษาไทยเนี่ยไม่ชัดภาษาจีนไม่ได้เลยนะคะเอาไปคนต่อไปกันต่อเลยวินวินมั่งศิลปินที่คนไทยเนี่ยชื่นชอบและคนไทยหลงรักมากๆเพราะอะไรเพราะความสดใสเพราะความน่ารักของวินวินเนี่ยแหละทำให้คนรู้สึกว่าโอ้ยฉันรักคนนี้จังเลยอ่ะวินวินน่ารักมากๆเลยเอาไปติดตามผลงานของวินวินด้วยนะวินวินเป็นอีกหนึ่งคนที่มาเมืองไทย Welcome to Thailand ไปคนต่อไปกันต่อเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะในส่วนของจีจิงอี้นะคะคนนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่มาเที่ยวเมืองไทยและเมืองไทยมีอะไรที่น่าค้นหามากมายส่วนจะค้นหาอะไรบ้างเนี่ยบอกได้คำเดียวค่ะสถานที่ท่องเที่ยวของไทยอาหารไทยขนบธรรมเนียมประเพณีไทยดีที่สุดเลยค่ะเอาไปคนต่อไปกันต่อค่ะในส่วนของเฉิงเซียวกันบ้างนะคะคนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่น่ารักเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่มีแฟนคลับในเมืองไทยเยอะมากๆเช่นกันแล้วการมาเที่ยวเมืองไทยในครั้งนี้เนี่ยทำให้ฐานแฟนคลับและทำให้มีแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ Welcome to Thailand ไปคนต่อไปกันต่อเลยค่ะในส่วนของ เกาซิงเหิงนะคะก็เป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่มีความน่ารักในแบบฉบับของศิลปินจีนเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมและสิ่งที่สำคัญมากๆนะอย่างที่บอกว่าเขามาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยก็ไม่พลาดที่จะมีการอัพรูปมีการโพสต์หรือว่าพูดถึงว่าโอ้โหมาเที่ยวเมืองไทยเมืองไทยเป็นเมืองที่สวยงามจริงๆค่ะไปอีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชมค่ะในส่วนของคุณจางลั่วหนางนะคะคนนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มาเที่ยวเมืองไทยแล้วเมืองไทยเนี่ยนะคะจะได้มีภาพไปให้กับพี่น้องชาวจีนได้เห็นด้วยทัศนียภาพต่างๆความสวยงามของประเทศไทยเป็นอย่างไรนะคะผ่านการนำเสนอของศิลปินจีนที่มาเที่ยวเมืองไทยนั่นเองอย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมเราเป็นเจ้าบ้านเราเป็นคนไทยในฐานะเป็นเจ้าของประเทศเนี่ยนะคะเราก็ยินดีกับนักท่องเที่ยวทุกคนที่ตบเท้ามาเที่ยวเมืองไทย Welcome to Thailand มาเที่ยวดินแดนของฉันโปรดมาเที่ยวประเทศของฉันประเทศไทยนี่แหละค่ะมีดีมากมายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทะเล นะฮะในส่วนของสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆทัศนียภาพต่างๆอารยธรรมต่างๆรวมไปถึงอาหารไทยที่อร่อยอร่อยมากๆเอาเป็นว่าค่ะรักประเทศไทยรักคนไทยนะคะและเราเนี่ยก็ชื่นชอบและหลงรักศิลปินค่ะจากจีนด้วยเช่นกันนะคะเอาเป็นว่าวันนี้ขยี้บันเทิงขยี้แบบมีความสุขมากๆเพราะเรียกว่าเป็นการเปิดประเทศกับการท่องเที่ยวในฐานะเจ้าบ้านเจ้าของประเทศก็อย่างที่บอกนะคุณผู้ชม Welcome to Thailand ค่ะวันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook YouTube TikTok search ไปได้ติดตามไปได้ที่ Maya Hot News ค่ะรับชมเราสดๆผ่าน Facebook Live ที่ Maya Live ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและรับชมเราผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ค่ะที่ Maya Hot News ช่อง ห้าสิบสอง เอส ดี รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชมตอนนี้เล็กซี่ขอตัวฝึกภาษาจีนต่อแล้วค่ะเป็นเจ้าบ้านที่ดีวอวอไอหนิงวอไอหนิงวอไอ